ท่านนายอำเภอ นี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับสว่างปานบุรีนะครับสว่างแผ่ไพศาลปานบุรี นะครับก็นำรถพยาบาลมาอำนวยความสะดวกในพื้นที่นะฮะ นี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ ของอำเภอปรานบุรี นี่ท่านปลัดนะฮะมาหลายคนนะฮะ แล้วก็เจ้าหน้าที่อสนะครับหลายคนหลายท่านนั่งพนมมือเลยลูกพนมมือ นะฮะ มานี่ต่างชาติก็มานะฮะอนุโมทนาบุญด้วย สวัสดีครับโอ้หัวหน้าท็อปเดี๋ยวแหมเดี๋ยว แนะนำตัวกันก่อนดิโอ้โหมาจากหน่วยไหน
มาจากสว่างหัวหินครับ
สว่างหัวหินนะฮะขอบคุณมากเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว add ไลน์ท็อป add ไลน์พี่เดี๋ยวดึงเข้ากลุ่ม add ไลน์ผมก็ได้ลืมไปเครื่องพี่วิผมเอายืมมาไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวค่อย add กันเลย
ได้ นี่วันนี้นี่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะทั้งสว่างแผ่ไพศาลปรานบุรีแล้วก็ สว่างหัวหินนะฮะมา เป็นลูกศิษย์ลูกหาหน่วยความสะดวกนะครับ อะไรฮะเปลี่ยนฮะเปลี่ยนเลยเปลี่ยน นี่ฮะ <laughs> เปลี่ยนเลยนะครับท่านเปลี่ยนหน้ากากอนามัยเลยเดี๋ยวผู้หญิงอย่าขวางทางท่านนะครับ คุณพี่ ถ่ายรูป ไก่ตื่นเต้นบอกหลวงตาบอกให้มาถวายท่านอันเปลี่ยนอันใหม่ วิยงวิยุล่วงกระเด็นหมด มือไม้สั่น ตกใจคุณไก่ละหารทราย
ตื่นเต้น ไก่ดำแอฟริกานะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live เพจทั่วไทยนิว
ได้ฉันยายัง
ชัดละ โอ้อนุโมทนาบุญกับครอบครัวนี้ด้วยนี่โอ้โห นะฮะ พาลูกสาวมานั่งกราบขอพรหลวงตาบุญชื่นกัน นะฮะมาออกนอกเลยออกนอกรถ ออกมาข้างนอกรถออกมาข้างนอกรถนะสาธุ สวัสดีทุกท่านนะฮะเนี่ยขณะนี้เนี่ยอีกประมาณ200 เมตรเนี่ยนะครับหลวงตาก็จะเดินเข้าสู่ถนนเพชรเกษมแล้วนะฮะ อ๋อนี่ฮะยกได้ยกนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ ยกได้ยกนั่งไม่ได้ไม่เป็นไรครับคุณแม่ถ้านั่งไม่ได้ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรนะ ยกสองมือประเคนของวางโทรศัพท์ก่อนสาธุ โอ้นี่ฮะ มานั่งรับพรและสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง ยกได้ยกเลยนะครับมีเงินเอาออกนะฮะกระเป๋าตังกระเป๋าถือหลบนิดนึงนะฮะ วิ วิหลวงปู่เรียก ขอบคุณนะฮะเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะฮะสว่าง หัวหินนะฮะแล้วก็สว่างแผ่ไพศาล เจ้าที่ตำรวจนะครับรวมถึงพี่น้องสื่อมวลชน ในเขตปรานบุรีและในเขตหัวหินที่นำเสนอเรื่องราวของ หลวงตาบุญชื่นนะฮะนี่ เป็นการปลูกฝังนะฮะ น้ำพี่น้ำ ไป เปิดเลยนะ คันนี้จะเป็นแค่นมครับพี่ท็อป นมขนมน้ำดื่มเดี๋ยวรอรถกระบะมาเอาเป็นนมกับพวกทุกอย่างที่ไม่ใช่น้ำดื่มขึ้นคันนี้ได้เลย นะครับเฉพาะนมขนมขึ้นรถตู้ครับทุกอย่างที่ไม่ใช่น้ำดื่ม นะครับนี่ ได้กำลังเจ้าหน้าที่นะฮะอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยสว่างหัวหิน นะครับแล้วก็สว่างแผ่ไพศาลปรานบุรีนะฮะ มาช่วยเป็นจิตอาสานะครับ ต้องบอกว่าในพื้นที่ธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นเนี่ยนะครับ หลายๆจังหวัดเนี่ยพี่น้องกู้ภัยสว่างนะฮะ ที่มีอยู่นะครับหลายจังหวัดของประเทศไทยเนี่ยมาช่วยกันอย่างดีนะฮะ มาเดี๋ยวผมคงจะต้อง เดินอีกสักพักหนึ่งนะฮะเดินไม่นานแล้วนะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องไปภารกิจแล้วนะครับ น้ำดื่มเดี๋ยวรอรถกระบะมารับนะครับวางไว้เลยนะครับ ฮะ รถเข็น เรื่องใหญ่แล้วลืมบอกกู้ภัยไงเมื่อเช้า
ทำไมอ่ะ
มีรถเข็นอยู่4 คันครับเฮียอยู่ในวัด <laughs> ไว้เข็นเก็บนมนี่แหละทอยใส่รถผมลืมเลย
อ๋อ
เรื่องใหญ่เลยลืม เว โทรศัพท์ โทรหาสจก่อนรถเข็นไม่ได้เอามาอยู่ในวัด เดี๋ยวเบรกก่อน ใครโทรมา แหมภาพสวยแน่นอนไม่ต้องกลัว นะฮะนี่ผมลงทุนเดินถอยหลังมาเลย <laughs> จับสองมือเลยครับจับยกประเคนเลยครับ โอ้โหนี่สุดลูกหูลูกตาเลยนะฮะมานั่งกันอยู่นี่ นะครับแม่ตอนแรกนี่ไม่มีเลยนะ โอ้ต้องบอกเลยว่าวันนี้คณะศรัทธาเนี่ยนะครับ ชาวอำเภอปรานบุรีนะครับ รวมถึงที่มาจากอำเภออื่นอำเภอใกล้เคียงเนี่ย มานั่งรอกราบไหว้กันเยอะจริงๆนะฮะ นี่ส่วนข้างหน้าเนี่ยคุณไก่ละหารทรายก็เดินบอกนะฮะว่าอย่านำปัจจัยมาใส่ แล้วก็มีการสกรีนกันด้วยว่าใครที่ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยก็มีการแจกกันด้วยนะฮะ เราอยู่กันบนถนนเพชรเกษมนะฮะ 7:14 น.ก็ออกจากวัดมาได้ประมาณสัก1 กิโลครึ่งกับอีก30 เมตร โดยประมาณนะฮะ เนี่ยท่านนายอำเภอนะฮะพร้อมเจ้าที่ฝ่ายปกครองปลัดนะฮะชลบ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นี่เข้มแข็งมากๆนะฮะ โอ้โหนี่ครอบครัวนี้น่ารักมากนะฮะนี่โอ้โหทาแป้งขาวเลย นะฮะอ้าวเดี๋ยวไป capture จากเพจทั่วไทยนิวได้เลยจ้ะสวยงามจริงๆแชะไปแล้วหนึ่งแชะ โอ้โห ปลูกฝังให้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนากันอย่างดีนะฮะ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอบคุณที่หลายคนเนี่ยโทรศัพท์มาหาผมทั้งวัน inbox กันมาตลอดนะฮะ เมื่อวานนี้ก็มานำอาหารเครื่องดื่มมาให้คณะลูกศิษย์ ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับ อ้าวอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ อีกประมาณ400 เมตรนะฮะจะถึงทางเข้าบ้านเขาเต่านะฮะ
วนอุทยานปรานบุรี
อะไรนะฮะ
วนอุทยานปรานบุรี
วนนะอุทยานปรานบุรี
ยังไม่ถึงเขาเต่า
ยังไม่ถึงใช่ไหมเอาโอ้ขอโทษทีฮะขอบคุณมากครับ อีกประมาณ400 เมตรจะถึงทางเข้าวนอุทยานปรานบุรี ตอนนี้อยู่ประมาณด้านหน้าของครัวชายเขาแล้วนะฮะนี่ โอ้โหนี่ฮะ เดี๋ยวยกของถวายด้วยนะครับ ยกของถวายด้วยโอ้โห หนูน้อย นี่เป็นสื่อที่ไหนฮะเนี่ย
ของประจวบเนี่ยค่ะ
ของประจวบเหรอ
ค่ะพี่
ของอะไรของอะไร
ของช่อง3ค่ะ
ช่อง3โอ้ครับขอบคุณมากครับที่มานำเสนอกัน นี่ฮะพี่ๆสื่อมวลชนนะฮะที่อยู่ในประจวบนะฮะเป็นผู้สื่อข่าว ช่อง3นะฮะก็มานำเสนอเรื่องราวความศรัทธาของ พี่น้องชาวพุทธด้วย อ้าวยกเลยครับยกเลยยกถวายเลยครับสาธุครับ อนุโมทนาบุญนะครับเดี๋ยวยกน้องน้ำพี่เอาวางบนน้ำแล้วจับแตะน้ำเลย เอาวางซ้อนบนน้ำแล้วจับเลยครับสาธุครับ อ่ะเปลี่ยนมุมกันบ้าง สาธุครับสาธุ น้ำเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีจิตอาสามาช่วยยกนะครับ อ้าว คุณ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับมายืนไม่ได้ไม่เป็นไรครับยืนไม่ได้ไม่เป็นไร นะฮะท่านป่วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ใส่รถตู้เลยครับใส่รถตู้เลย